สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Left four Dead ไป ลุย
ภารกิจสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ฮะ สุดท้ายแล้วเหรอ
ภารกิจสุดท้ายแล้ว
เอาภารกิจสุดท้าย
เรา เราจะต้องปิดโปรเจกต์เกมนี้ไปอีกแล้ว
ทำไมครับ ใช่ ผมบอกเลยนะ part ก่อนที่บอกว่า ผมกะจะไม่ถ่าย ผมต้องถ่ายเองนะครับผม <laughs> เนื่องจากว่า
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
คอมเพื่อนผม memory เต็ม ใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ด้วย เขาก็เลยให้ผมถ่ายนะ มา เป็นไง ดูกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหตายเรียบเลยเหี้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอเค เอฟ พี เอส ก็ยังคงอยู่ที่ สามสิบ เช่นเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง
How can you be sure?
โอเค โอ้โหยของไม่มีให้ซะด้วยอ๋ออยู่นี่ไป
โอ้ไม่มีให้ ไอ้เหี้ย
ทำไมมีให้นี่จบเลยนะเนี่ย
ไม่มีให้
กูไม่เล่นเลย
ไม่ต้องเล่น ไงกูก็ยังชอบลูกซองอยู่เหมือนเดิมอะ
ไปครับไป ลุยครับ
ยาครับ เก็บยาก่อน
กดกดเดิมครับ กดเดิมเจอเจอซอมบี้ตรงไหนแสดงว่าเราไปถูกทางนะฮะ
อ๋อ กฎเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
เอ้ยกดเดิมทั้งภาคหนึ่งทั้งภาคสองเลยนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปแคสภาคสองกันด้วยนะครับผม เพราะเราซื้อกันมาแล้วสองภาคเลยนะ yes
ใช่ครับ ไม่ไม่รู้ว่าไปคึกอะไรมาไปซื้อมาทั้งสองภาคเลย นะครับ
ใช่ สงสัยว่าตอนนั้นเราอาจจะ
โอ้ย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 
ตอนนั้นเราอาจจะรวยกันละมั้งเออ
เออ
ตอนนั้นเรารวยเงินไง
เฮียอะไรมึงสัตว์
เพราะตอนนี้แม่งก็ไม่อยากซื้ออะไรแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้กำกำลังเก็บตังค์ซื้อกล้องใหม่อยู่นะครับ
อืม
โอ้ยโอ้ย
เอออะไรวะ
ไอยิงกูวะ
part นี้กูไม่เกี่ยวนะ
อะไรผม
part นี้กูเป่ายิง part นี้กูเป่ายิง นู่นเลยมึงโทษไอ้ข้างหลังนู่นเลย
แต่ part ก่อนนะมึงยิงกูเต็มเต็มเลย
อืม part นี้ไม่มีทางแน่นอน มึงโทษไอ้ข้างหลังมึงแน่เลย
โอ้ย
เอ้ยทำไมวันนี้แม่งดีจังวะแหม่สามสิบอยู่กับคงที่เลยแหม่ ดีจริงๆ
เฮ้ย
อืม
ไอ้รอนกูมีอะไรให้มึง
อะไรมึงวะ โอ้ยไอ้สัตว์ อย่ายิงกู พ่อมึงตายสัตว์ ไอ้เหี้ย อ่าเดี๋ยวไม่
น่ารักเลยเฮีย
กะว่าจะไม่ยิงแล้วนะเว้ย ยังยิงกูแดน แม่งเหลว ไหนว่าซอมบี้ไม่เห็นมีเลย ไปไหนกันหมดวะ
เออไปไหนกันหมดไว้พวกซอมบี้อ่ะ
เจอถังวะ
ตอนนี้ครับลุยลุยเลยครับ
เจอ เหี้ยเหรอ
อ๋อ
อืม อ้อนี่ไง บูมเมอร์ ไปบอม
โอ้โห
เดี๋ยวสองรัวมาละ
โอ้
เสียงใครวะเฮีย ไอ้เหี้ย เสียงคนหรือเสียงซอมบี้วะแว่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  ซอมบี้จริง
เฮ้ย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 เสียงไอเสียงร้องไห้อีกแล้วครับ
ไอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้บอมไอ้บอมโอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยไป กูมีกูมีหลายคำถาม คำถามแรก มันเข้าไปทำอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยอย่ายิงกูสิ ของเล่นกูหมดแล้ว
ไอ้สัตว์
ของเล่นกูหมดแล้ว
มึงขึ้นมาทำเหี้ยข้างในวะไอ้สัตว์
ตบกูอย่าตบกูสิเออ
โอ๊ย
มันเข้าไปทำเหี้ยเนี่ยนะ โอ้ยแหลกโอ้ย
แล้วครับ เรียกมันมาครับ
เสียงเหี้ยแล้ว thank you thank you thank you อือ อืออยู่ไหน ไอ้เหี้ย
งื้อพ่อไงสัตว์
กูเจอปืนใหญ่อีกแล้ว
อย่านะอย่าอย่า
กูเจอปืนใหญ่อีกแล้ว
ใจเย็นก่อน
อืมลักษณะน่าจะเป็นปืน ร้อยยี่สิบสอง
คุณบัตรเรามึงตายโอ้ยอย่าเพิ่งเดินมาอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินต่อยก่อนต่อยก่อน
เฮ้ยใครมีของเล่นบ้าง มีไหมไม่มีเลย ไหน
ไอ้ซันเปิดเปิดดิ
เดี๋ยวไปเข้ามาลอกเมื่อกี้ <laughs> มาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ยเหี้ยโอ้โห
ใคร ไอ้เหี้ยแม่งใครเปิดประเด็นก่อนไว้
ไอ้สัส ด่านนี้แม่งโหดที่มาไงอะไรเหี้ย
เหี้ยแม่งใครยิงวิทย์ก่อนแม่งโดนไอ้เหี้ย มันรู้นะเว้ยมันฉลาดนะเว้ย
ด่านนี้แม่งโหดชิบหายเลยเหี้ย
เออ มึง
เฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในนี้ก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า อ่า sniper
ไม่
เอาไปใช้ เอาไปใช้ประประทังชีวิตกัน ใช่ไหมเพื่อน
เออใช่
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วอุ้ยเหี้ย
เปลี่ยนปืนมันก็ได้วะเฮ้ย ข้างบน ไอ้เหี้ยอย่าบังกูสิ โลกี้ เยอะเว้ย
โอ้
กูพยายามประหยัดกระสุนให้มากที่สุด อือเอ้า thanks
อะไร
ไอ้ลิ้นยาว ไอ้สัส
นี่เลย ไอ้เหี้ยมึงเล่าไอ้สัตว์
มึงไปหิวกันมาจากไหนวะเฮีย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยเอาเลยก็
What What What
เอาเลยเอาเลย
โอ้กูเปล่ากูเปล่า กูเปล่า ล้อเล่นกูเอง <laughs> ปืนมันลั่นโทษที เรียกปกติแม่งจับแต่ลูกซอง
บอกแล้วว่าว่าให้ใช้ปืนที่ตัวเองถนัด
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
กูเจออีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโทษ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 
เจ้ากันเนี่ย
ลั่นไอ้เหี้ยลั่นไอ้สัตว์ลั่น ตกใจไอ้เหี้ย มึงเข้าใจไหมสัตว์กูตกใจไอ้เหี้ยมึงวิ่งเข้ามาหากูเมื่อกี้
เหี้ยควันเนี่ยสัส
สัตว์เอ้ยแม่งมึงให้กูไปทางไหนวะ
ไปด้วยกันเว้ยเนี่ย เดี๋ยวแม่งโดนล่อเดียว ซวย
เฮ้ย
เจอแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยวิทย์ไปสัตว์
ไหนอยู่ไหน
Surprise, motherfucker.
เดี๋ยวยิงกูดูเอ้ย เอ้ย ตกใจ ไม่รู้มันเกาะกำแพงอยู่เมื่อกี้กูตกใจหมดไอ้เหี้ย กูกูก็เพิ่งเห็นนี่
ไอ้เหี้ยเสียงหลงเลยสัตว์
เหี้ยไปเกาะอย่าง
ไอ้เหี้ยแม่งเสียงหลงเลยสัตว์
เหี้ยไปเกาะอย่างกับตุ๊กแกสัส โซอี้
อือโซอี
แทง อ๋อ เก๋ ใช่ไหม
อืมเก
เก๋
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงมาหาพ่อไงสัตว์ตกใจหมดเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งดักข้าง จะดักข้างเลยครับ
เสียงปืนเกมนี้ทำทำออกมาได้สะใจมาก
โอ้โหไอ้เหี้ย สะใจคนเล่น
อุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่มีไฟ มีของเล่นนี่ว่ะ เหี้ยของเล่นกูหายไปไหนวะ อยู่นู่นช่างแม่ง กูหาพ่อมึง
กูโดนอีกแล้วเหรอ
ว้าวว้าวว้าว ใจเย็น ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งหิวมาจากไหนวะแจ๊
อ่า ถูกทางแล้ว
เออ เงียบสงบแล้ว ว่าไง ลูกซองไปบอมกูเอา โอ้โหโอ้ย ไปไหนกันวะ
แม่ง บรร บรรยากาศยังกับ Silent Hill ไอ้เหี้ย
อย่าทำร้ายอะไรเพื่อนกูไอ้ ไอ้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 เหี้ยกามใหญ่ ไอ้เหี้ยกามใหญ่
ไอ้กอนนี่
ไอ้ก่อน คราวก่อนไอ้เปรมคราวนี้ไอ้ก่อนไอ้เหี้ย มันพวกนักแซวเพื่อนนะ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์กูโดนอีก
กูผิดไปแล้ว
โอ้
เอ้ย ใครไอ้ตานมาคิวกูหน่อยแล้วกูจะตายแล้ว
This should last until we're safe.
พ่อมึง ไอ้เหี้ย อะไรพี่อะไรพี่ อะไรพี่ อะไรพี่
อุ้ย
เหี้ยแม่ง
เหี้ยกระเด็นเลยสัส
ไอ้ทางโล่งกระโดดโคตรดีอะแต่พอแม่งเจอรถบรรทุกไอ้เหี้ยแม่งกระโดดไม่มาไม่ได้เมื่อกี้ นี่เป็นไงบ้างไม่มี ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ทำไมด่านนี้มันโหดจังวะ
ไม่ใช่แบบ ช่วยไม่ได้มันจะจบแล้ว
อ้าวแม่งลงมาทางเดิมอีก เพื่ออะไรวะเนี่ย
ชุบ เป็นเชี่ยเลยลูกนะ ดักรอบข้าง ดักรอบข้าง
อุ้ยอุ้ยใครยิงกู
I'm so sorry ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ Why do you shoot me ไอ้เหี้ยซอมบี้ซอมบี้พ่อมึง shoot me ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ใจเย็นกูโดนทางนี้รอบฆ่า ไอ้สัตว์เอ้ยชัวร์แล้วเว้ย ไอ้เหี้ยแม่งซ้ายขวาแล้วก็แม่งข้างหน้า ไอ้สัส
โอ้ยกูใช้ลูกซองก่อนก็ได้วะ
ขอของเล่นมาฝาก
ทางนี้เหรอวะ
ไปอันนี้ดีกว่า
ไม่น่าจะใช่ทางนี้
เรือโอ้โหเฮีย
ไม่ใช่ทางนี้เหรอวะ
เฮ้ยซอมบี้ไม่มากันเลยวะ
เออ ฮู้
ของเล่นมาแล้ว แป๊บนึงกูฮิวอยู่เอามาเร็ว มีระเบิดแสวงเครื่อง
รับเบา
ปุ้ม ไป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 ยิงยิงอ๋อนั่นแหละ โอเค ตอนนี้ปฐมพยาบาล
นี่แม่งเรือหรือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออ มัน ตรงนี้มันสถานที่ตรงนี้มันเป็น ท่าเรือ
โอ้ยแม่งกระโดดมาหากูเลย โอ้
โอ้แมน
โอ้กูกูยังไม่หิวเลือดถ้าไม่จำเป็น
จ๊ะเอ๋ ไอ้บอมกูมีแล้ว ตรงนี้คงไม่ต้องใช้หรอกมั้ง
คุณครับเขาเขามีคนมาถามถึงเรื่องเอ่อ อะไรนะรีวิว item ครับ เมื่อไหร่จะเอาคลิปลงอีกอะครับ
อ๋อได้ครับคือ ผมต้องไปโหลดรูปมาใหม่หมดเลยนะ เพราะเนื่องจากว่ามีไฟล์หนึ่งในเครื่องผมหายไปนะซึ่งไฟล์นั้นสำคัญมาก มัน save รูปทุกอย่างไว้
ใช่ครับ
ผมเลยจะต้องไปโหลดมาใหม่ทั้งหมดนะฮะ ซึ่ง กำลังโหลดมาแล้วแหละ ยังไม่ครบ <laughs> มันมีเหตุบางอย่าง
โอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย
เนื่องจากว่าคอมผม
ใครยิงกูไว้ไอ้ไอ้กูรู้ได้สัตว์
เนื่องจากว่าคอมผมโดนเอ่อโดนควบคุมนะฮะโดยเอ่อใครสักคนเนี่ยแหละไม่รู้เป็นใครนะเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียมึงมึงมึงอย่าเพิ่งพูดไอ้สัตว์มาช่วยกูก่อนไอ้เฮีย
กูยิงข้างหลังให้อยู่เนี่ยกูยิงข้างหลังให้อยู่
มึงรอให้ให้เหตุการณ์แม่งไอ้นี่ก่อนไอ้สัตว์
โห support เต็มที่นะอืม นั่นแหละครับประเด็นปัญหา
อ๋อ
ไอ้สัส โอ้ยเสียเอ้ย
อุ้ย
ไอ้ เสียเลือดโดยไม่จำเป็นอีกแล้ว
กูเจอมึงอีกแล้วเหรอ
ใครอีกแล้วล่ะ อ๋อ เดี๋ยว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 โอ้โหของเล่นพังหมดแล้วนี่ว่ะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้กูเห็นไอ้อะไรวะถังน้ำมันเออ ไหนวะ เตรียมดักรอไว้ก่อน นี่ไงถัง อย่าเพิ่งยิงนะ กูได้ถังแล้วจะย่างสดมึง
เอ้ยเดี๋ยวกูเอาถังไปด้วย ไอ้เหี้ยถังถังกูก็ยิงหมดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงจะให้มันวิ่งมาตรงนี้ใช่ไหม ยังไงยังไงว่ามาวางแผนไว้เลย
อ่ะ
กูมีถังเนี่ย
เดี๋ยว กูกูจะให้มันวิ่งมา พร้อมนะหนึ่งสองสาม
เอาเลย Fire ฮะ
สัตว์
วิน
That wasn't necessary.
ผมไม่มีวะ
โอ้
อะไรอะไรแบบบุกแบะเฮียมึงไงสัส อะไรแบบแบะเฮียมึง
โอ้ยพ่อมา
ไอ้เหี้ยแม่งกูไม่มีปฐมพยาบาลเหลือแล้ว
I feel like hell.
เดี๋ยวมึงรอให้บอทมาฮิวมึงก็ได้นะ
Do you know how to pilot this thing, Francis?
โอ้ยเหี้ยรถ ประสบ กู โอ้ยเชี่ยน่ากลัวมากเลยสัตว์
Everyone, into the chute!
ลงไป ไปบอม
โอ้ย
อืมเฮีย อุ้ยเชี่ยโทษ
ไปขึ้นไป
ไหลขึ้นไหลขึ้นไหล
ช่วยกูด้วย
ใจเย็น โอ้แฟนคลับแฟนคลับเยอะโอ้โหแฟนคลับเยอะอือหือ ไอ้สัตว์มึงให้กูบรรจุก่อนสิวะ ชิบหายมันลมอยู่นั่นนะไอ้เหี้ยเอ้ย คุย ไปทางไหนต่อเนี่ย
I feel off.
โอ้ กูกำลังจะตาย
เปิดได้มั้ยไม่ได้
เออแม่งไปทางไหนต่อวะ แล้วทำไมถึงมึงต้องต้องเดินช้าด้วยพอมันอยู่ตรงนี้
อืมอะไรมันเป็นเนินมันเดินช้าหมดอ่ะ
เราต้องขึ้นไปข้างบนตรงนี้เปล่าวะ
เฮ้อ เฮ้อเดินช้า
แล้วแม่งจะขึ้นไปไปทางไหนได้วะ
เนี่ยนะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
มึงจะให้กูขึ้นเรือเนี่ยนะ อ้าว เชดกระสุนกูหมด อืมอืมอ๋อปฐมพยาบาล เฮ้ยกูไม่ใช่ซอมบี้ เย็ดโด
I'm taking an extra pistol.
โดเหี้ยอะไรมึงเอามาให้กูใช้ก่อน
เดี๋ยวกูฮิวให้
Hang on, let me fix you up.
ใจเย็นๆใจเย็นไอ้แก่
Jesus, I'm down!
ไอ้สัส
Quit sniveling, I've seen worse.
What the fuck กูกำลังฮิวชิบหาย
Oh, you a big one. I have to
ไอ้สัส
heal up. I'm bleeding out.
กูว่าตอนนี้กูจะต้องฮิวตัวเองไอ้เหี้ยมึงไม่ได้มายิงกูกูจะฮิวให้ซะหน่อยถูก
Cover me.
เห็นไหม
เฮ้ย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 
Ah, I'll take the shotgun.
ไปหามาใหม่เลย
กูกำลังหาอยู่เนี่ย
โอ้ยเรือ
มันให้ไปทางไหนต่ออุ้ยอุ้ยโซอี้แม่งตกลงไปข้างล่าง
Damn it.
แม่งให้ให้ลงไปทางนี้เหรอวะ เฮ้ยโซอี้มึงเอามาช่วยกูก่อน
เอ๊ะ
โซอี้
นี่อะไรเนี่ยเออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ของดี เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วของดีของดี
โซอี้มึงเอามาช่วยกูก่อน
เอ้า ไอ้สัส เอาคนมาใช้มั้งสิ อืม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 เอาเอา ไอ้ ไอ้เชี่ย thanks โอ้ยกูไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ซัด เอาโกนมาให้กู ยิงหาพ่อมึงไอ้สัส
<laughs> โทษ ไปแล้วหนีเลยเฮีย ไอ้เอาความจริงตอนแรกแม่งกูไม่อยากจะเล่นเกมเนี้ย น่ากลัว ก่อนก่อนที่ยังไม่ได้ซื้อเกมอะ คิดว่าแม่งไม่อยากเล่น
แม่งไม่เห็นน่ากลัวเลยโคตรหายเหี้ย
เฮียตอนนั้นแบบ ยังเด็กอยู่ไงดูคลิปเขาเล่นกันแบบไอ้เหี้ยน่ากลัวแม่งไม่อยากเล่นอะ เฮียพอมาเล่นเองก็แม่ง <laughs> ไอ้เหี้ยก็เปลี่ยนความคิดเลย ของดีมีไม่เก็บ
โอ้โหกูจะผ่านไปยังไงวะเนี่ย
เรื่องเหี้ยอะไร
กูไม่ให้พวกพวกมึงเข้า
เข้ามาดิครับ อืมทางแม่งเหี้ย เหี้ยปล่อยไหม อ่า
โอ้
เย็ดกูโลด ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันมันมันพื้นมันสั่นอะ เหมือนกับว่าแท้งมันกำลังมา
แทงกันไอ้เหี้ยจะไกลเลย
เออ ไอ้ไอ้แท้งแน่นอนอะ แต่แม่งแบบ ไม่เห็นอะ